ดูดวงรายวันฟรี มีทุกวัน กดติดตามไว้ คำทำนายดวง ผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน อ้างอิงโหราศาสตร์ตะวันตก ราศีเมถุน พลังจิตจักรวาล เลขศาสตร์วันเกิดเพื่อให้ครอบคลุม แม่นยำ และน่าเชื่อถือมากที่สุดในทุกมิติ จุดเด่นของผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน เป็นคนลึกซึ้ง อ่อนโยน มีพลังแห่งการเยียวยา และเข้าใจผู้อื่นได้ดีแบบไม่มีใครเทียบ วันนี้คุณอยู่ในช่วงของพลังแห่งการดึงดูดโชคจากคำพูดและพลังใจที่สะอาด ความรัก คนโสด มีคนเข้ามาด้วยความหวังดี แต่คุณอาจยังลังเล ต้องเปิดใจถึงจะเจอคนที่ใช่ คนมีคู่ ความสัมพันธ์แนบแน่นผ่านการเข้าใจ ไม่ใช่การควบคุม คำพูดสำคัญในวันนี้ อย่าพูดประชด ความรักจะดีเมื่อคุณไม่พยายามบังคับมัน การงาน เหมาะกับงานที่ใช้จินตนาการหรือเกี่ยวข้องกับผู้คน เช่นงานศิลป์ งานบำบัด งานบริการ อาจได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ หรือมีการเปลี่ยนแปลงที่ดูเหมือนไม่มั่นคง แต่จะดีในระยะยาว ระวังอย่าใจอ่อนเกินไปจนถูกเอาเปรียบ การเงิน เงินเข้ามาจากการช่วยเหลือหรือคำพูด เช่นการแนะนำ การพูดคุย ระวังการใช้เงินเพราะอารมณ์หรือเพราะสงสารคนอื่น ควรแบ่งเก็บแบบเป็นระบบจะช่วยให้จัดการได้ดี โชคลาภ ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับน้ำ เช่นพระแม่ธรณี พระแม่คงคา โชคจากคำอธิษฐานที่ออกจากใจบริสุทธิ์ เลขหรือสิ่งที่เคยฝันก่อนหน้านี้อาจกลายเป็นลางดี การเดินทาง เหมาะกับการเดินทางไปในที่สงบหรือเกี่ยวข้องกับธรรมชาติ ถ้าจะเดินทางเรื่องงาน ควรเตรียมเอกสารให้รอบคอบเพื่อลดความวุ่นวาย สิ่งที่ควรระวัง อย่าเก็บทุกเรื่องไว้ในใจ เพราะจะกลายเป็นภาระอารมณ์ ระวังเรื่องการให้ยืมเงินหรือช่วยคนเกินกำลัง จะส่งผลเสียต่อคุณโดยไม่รู้ตัว วิธีเสริมดวงวันนี้ สวดคาถาชินบัญชรหรือคาถาโพชฌังกปริตอย่างน้อยเก้าจบ ถวายน้ำดื่มหนึ่งโหลหรือปล่อยสัตว์น้ำเพื่อเสริมพลังชีวิต พกหินมูนสโตนหรือเครื่องรางน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ใส่เสื้อผ้าสีเสริมดวง ขาว ฟ้าอ่อน น้ำเงิน เลขนำโชคประจำวัน สอง เก้า สิบเอ็ด ยี่สิบเก้า เก้าสอง สิบสอง สิบเก้า ราศีที่โชคลาภแรงเด่นวันนี้ ราศีกัน รุ่งเรืองเงินชัดเจนในวันนี้ โดยเฉพาะในเรื่องที่ต้องใช้ปัญญา การวางแผนหรือการจัดการชีวิตประจำวันจะเห็นผลในเชิงกำไร ราศีสิงห์ ความมั่นใจในตนเองและความเป็นผู้นำจะนำไปสู่โอกาสทางการเงิน ซึ่งบางครั้งอาจมาในรูปของการรับรู้ความสามารถ หรือข้อเสนอโปรเจกต์พิเศษ ราศีพิจิก มีแนวโน้มรับผลจากการวางแผนทางการเงินมาอย่างละเอียด หรือการลงทุนที่มีการเสี่ยงแต่ได้ผลตอบแทนสูง ราศีมังกร ความมุ่งมั่นและระเบียบวินัยนำไปสู่กำไร โดยเฉพาะหากมีโครงการระยะยาว หรือสินทรัพย์ที่วางแผนไว้แล้วจะเริ่มให้ผลตอบแทนอย่างชัดเจน ราศีกุม โชคลาภจากเครือข่าย ความคิดสร้างสรรค์ หรือการเชื่อมต่อกับคนใหม่ จะนำมาซึ่งช่องทางรายได้ที่หลายคนอาจไม่คาดคิด